สาธุ อนุโมทามิ พนมมือไว้ นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วม ในการอบรม ในการปฏิบัติ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงซะ ในช่วงโอกาสต่อไป ก็ขอใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจในการเป็นอยู่ร่วมกัน วันนี้ก็มีลูกหลานนักเรียนจาก ตำบลศรีฐานบ่ ซึ่งถือว่าได้มาร่วมในการอบรมปฏิบัติธรรม ซึ่งศรีฐานเนี่ยเป็นตำบลที่ มีความพิเศษ คือมีความ โดดเด่น ทางด้าน สินค้าส่งออก มีหมอนขิดมีเสื่อมี อะไรที่เป็นความภูมิใจของคนยโสธร อาจารย์ก็ไปแสดงธรรมบ่อยนะ ญาติโยมที่ บ้านศรีฐานก็เคารพนับถือ รู้จักกันเยอะพอสมควร อันนี้ก็ดีใจที่คณะครูลูกหลานศรีฐานมา ถือโอกาสได้มาร่วมในการ ปฏิบัติธรรมด้วยแค่ สองวันกับหนึ่งคืนก็ยังดีนะ แต่วันนี้พระอาจารย์มีงานแล้วก็พระคุณเจ้าคุณยายก็มีงาน ก็ดูจะไม่พร้อมเท่าไหร่ พระอาจารย์ก็ต้องรีบไปงานต่ออีกสองงาน ก็ถือโอกาสได้พูดคุยสักหน่อยนึงนะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพราะว่าการเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจ และเราก็ต้องให้ความสำคัญ เวลาเราอยู่ที่ไหนหรือว่าเราทำอะไร ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเนี่ย การที่เราจะได้สิ่งสำคัญ หรือว่าได้สิ่งที่มีคุณค่า จากการกระทำ มันก็เป็นไปได้ยาก เมื่อเราไม่เห็นคุณค่า เมื่อเราไม่ให้ความสำคัญ โดยที่เราไม่ใส่ใจ ไม่ตั้งใจ การที่เราจะได้คุณค่า การที่เราจะได้สิ่งสำคัญ การที่เราจะนำตนไปสู่ความสำเร็จความเจริญเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยาก และพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็เป็นคนสำคัญนะ เพราะว่าเป็นคนสำคัญของพ่อแม่ เป็นคนสำคัญของครูบาอาจารย์ แล้วก็คงเป็นคนสำคัญของของ อนาคต ที่ฝากความหวังไว้กับพวกเรา ที่จะให้เราเป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่มีความเจริญ หรือว่าเป็นเยาวชนที่ดี เป็นกำลังของชาติ เป็นกำลังของศาสนา ซึ่งถือว่าเราก็เป็นคนที่แบบ มีอนาคต เป็นอนาคต เป็นความหวัง แต่เราจะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นไหม ถ้าตัวเราเองไม่ให้ความสำคัญกับตนเอง การที่จะให้คนอื่นให้ความสำคัญกับเรานี่ บางทีมันก็ยากนะ อันนี้ลูกหลานต้องต้องพิจารณา แล้วก็จะต้องไม่ประมาท ไม่มีใครที่จะรักเราตลอด ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเราได้ตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะให้โอกาสเราตลอด เพราะว่าชีวิตแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ เขาก็ต้องรับผิดชอบตนเอง หรือว่าเขาต้องรับผิดชอบคนอื่นอีกหลายคน ฉะนั้นคนไหนที่รู้จักใช้โอกาส เวลามีครูบาอาจารย์ หรือว่าพ่อแม่ หรือว่าใครที่แบบรักเรา ดูแลเราส่งเสริมเรา ให้เรามีการศึกษา ให้เรามีความรู้ ให้เราเป็นคนดีเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรา ถึงแม้บางครั้งเราจะทำผิดพลาด บางครั้งเราอาจจะทำไม่ถูก หรือว่าบางครั้งเรายังขี้เกียจขี้ค้าน แต่ว่ายังมีครูบาอาจารย์ ยังมีพ่อแม่ ที่เป็นห่วงเราที่รักเรา ยอมทุกข์ยอมยาก ยอมเหนื่อย บางทีต้องอดทน อดทนกับความเกเร อดทนกับการขี้เกียจขี้ค้าน ดูแลเอาใจใส่เรา เพื่อที่จะให้เรากลับเนื้อกลับตัว แก้ไขตนเอง เปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อให้เราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ พอวันหนึ่งพ่อแม่ก็ต้องตายจากครูบาอาจารย์ก็ต้องจากเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้ ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบตนเองได้ ต่อไปอนาคต เราก็จะต้องลำบาก เราก็จะต้องทำให้ตนเองแบบ คือมีปัญหา ทำให้ตนเองเดือดร้อน ทำให้ตนเองต้องเดินทางไปสู่ ความเลวร้ายหรือว่าอะไรที่แบบ เสียหายในชีวิต อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ และถ้าพวกเราทั้งหลายไม่ตั้งใจ ไม่สนใจ ไม่ให้ความสำคัญกับตนเองในการที่จะพัฒนา หรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีคุณค่า ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีใครที่จะให้ความสำคัญเราตลอดหรอก ไม่มีใครที่จะดูแลเราตลอด ถ้าเราตั้งใจดีครูบาอาจารย์พ่อแม่ก็ตั้งใจส่งเสริมดูแล ทุ่มเทให้กับเรา ถ้าเราแบบผิดพลาดหรือว่าเราแบบ ยังสามารถให้โอกาสได้ให้อภัยได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็พยายาม ที่จะหาวิธี ที่จะพยายามที่จะให้พวกเราดีให้ได้ กลับเนื้อกลับตัวแก้ไขตนเอง แต่สุดท้ายทีนี้ ถ้าเรายังดีไม่ได้ ถ้าเรายังไม่แก้ไขตนเองไม่กลับเนื้อกลับตัว ไม่มีใครที่จะมาเสียเวลากับเราตลอด ไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบเราตลอด ต่อไปเขาก็ต้อง ตัดเราออกจาก ครอบครัวตัดเราออกจาก การดูแลตัดเราออกจากหมู่จากคณะ แม้แต่ที่นี่ จะเป็นพระก็ดีจะเป็นแม่ชีก็ดีแม้แต่พวกเรา ถ้ามาแล้วตั้งใจดีปฏิบัติดี ครูบาอาจารย์ก็ให้กำลัง ให้กำลังใจดูแลช่วยเหลือ อะไรที่สามารถทำได้ก็พยายาม เพื่อจะให้พระคุณเจ้าแบบได้ประโยชน์ ให้ญาติโยมให้คุณยายแม่ชีได้ประโยชน์ให้ลูกหลานได้ประโยชน์ ครูอาจารย์ก็มีความปรารถนาดี อยากให้ได้ดีอยากให้ได้ประโยชน์ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะผิดพลาด พระคุณเจ้าอาจจะทำไม่ถูกบ้างหรือว่าไม่ตั้งใจบ้างขี้เกียจขี้ค้านบ้าง คุณยายคุณแม่ชี อาจจะอยู่แบบยังไม่ดีหรือว่ายังแบบ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้แต่ว่าก็ยังแบบมีโอกาสอยู่ ครูบาอาจารย์ก็ให้โอกาส ครูบาอาจารย์ก็ให้โอกาสให้กำลังใจเอาเอาใหม่นะตั้งใจใหม่นะ อาจจะดีได้ แม้แต่ลูกหลานก็เหมือนกัน ถ้าเราตั้งใจดี อยากเรียน อยากศึกษาพ่อแม่ก็ส่งเสริม แม้แต่มาวัด ถ้าเราอยากปฏิบัติดี อยากลองฟังธรรมะ ปฏิบัติธรรม เพื่อที่เอาธรรมะไปใช้ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี ถึงแม้ว่าเราจะเกเรบ้าง หรือจะขี้เกียจบ้าง ไม่ตั้งใจบ้าง ครูบาอาจารย์ก็สงสาร ก็ให้โอกาส แต่ถ้ามาแล้วพวกเธอแบบ ไม่สนใจ บอกแล้วก็ไม่ฟัง บอกแล้วก็ไม่ตั้งใจ ยังไปทำอะไรที่ผิดอีก ยังไปทำอะไรที่ไม่ถูกอีก พระอาจารย์ก็ไม่ให้พวกเธออยู่เหมือนกัน เพราะถ้าพวกเธอมาแล้วมาทำให้วัดเสียหาย ทำให้วัดวุ่นวาย ทำให้วัดแบบ คือมันไม่ดีอ่ะ ไม่มีใครเขาจะเอาอะไรที่ไม่ดีไว้นานๆหรอก พอรู้ว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ย บางทีเขาไม่อยากรับด้วย ไม่อยากให้มาด้วย ไม่ว่าใครนะ แม้แต่เราเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีใครแบบจะมาอยู่กับเราเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ย เป็นเพื่อนไม่ดี เป็นคนไม่ดี จะมาอยู่กับเรา หรือว่ามาให้เราแบบเป็นภาระ ที่เราต้องดูแลรับผิดชอบ เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้ คนนี้ไม่ดีแล้วจะเอามาอยู่กับเรา คนนี้ไม่ดีแล้วจะมาให้เราดูแล ให้เรามาช่วยเหลือ มันเรื่องอะไรล่ะ ที่เราจะต้องไปรับผิดชอบ ที่เราจะต้องไปลำบากด้วย ไปเหนื่อยด้วย ก็คนไม่ดีเนี่ย จะเอาไปไหนก็ไป จะไปอยู่ที่ไหนก็ไป จะไปทุกข์ไปยาก ไปทำอะไรไม่ดีติดคุกติดตาราง หรือว่าไปอะไรยังไงก็ ไปเลย ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ทำให้เราต้องลำบาก ไม่ต้องมาให้เราเหนื่อย อันนี้ก็เหมือนกัน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ในการดำเนินชีวิตเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเป็นคนดี คือพยายามที่จะฝึกฝนตนเอง พยายามที่จะทำให้ตนเองเป็นคนที่แบบ มีความเจริญพัฒนาได้ แล้วก็ดีได้ อันนี้คนเขาก็จะแบบ ให้กำลังใจ ให้การส่งเสริม หรือว่าพยายามที่จะให้เราไปให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด พยายามที่จะช่วยเราให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าเขาก็ดีใจด้วย เขาก็ภูมิใจด้วย เขาก็มีความรู้สึกแบบ โอ้ คนนี้เนี่ยเป็นความหวัง เป็นอนาคต ต่อไปเราอาจจะได้พึ่งพาเขา ถึงแม้บางครั้งเราจะทำผิดบ้าง เพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่ได้ดีทั้งหมด หรือว่ามันอาจจะเคยผิดเคยพลาด เพราะเรายังมีกิเลสอยู่ แต่ว่าถ้าเขายังแบบกลับเนื้อกลับตัวแก้ไข หรือว่ายังมีความพยายาม ถึงแม้ว่าจะเคยทำผิด ถึงแม้ว่าจะเคยแบบทำอะไรไม่ดี แต่ผมอยากดีอ่ะ ผมขอโอกาส ผมขอโทษ ผมอยากเป็นคนดี พ่อแม่ครูอาจารย์ ก็มีความรัก มีความเป็นห่วงอยู่แล้ว ก็ให้โอกาส ในการที่ให้เรากลับเนื้อกลับตัวแก้ไขตนเอง เราก็อาจจะดีได้ เจริญได้ เกินความคาดหมาย จากเคยชั่ว เปลี่ยนเป็นคนดี จากคนที่แบบมีปัญหา กลายเป็นคนมีปัญญา ซึ่งสามารถที่จะนำตนไปสู่ความสำเร็จได้ ขอเพียงเรากลับเนื้อกลับตัว เปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง เอาคำดูถูกของคน มาเป็นแรงมาเป็นกำลัง ที่จะผลักดันเราเนี่ยให้เกิดความมุมานะ ให้เกิดความอดทน ให้เกิดความตั้งใจ จากคำดูถูกก็เลยเป็นคำที่แบบทำให้เราฮึดสู้ ทำให้เราแบบอดทน เพราะว่าเราจะต้องเอาชนะความแบบการดูถูกดูหมิ่นของคนอื่นให้ได้ สิ่งเหล่านี้ก็มีประโยชน์นะ บางคนเนี่ยสำเร็จเพราะคนด่า สำเร็จเพราะคนดูถูก ถ้าคนแบบไม่ว่าไม่ด่าไม่ดูถูกเฉย แต่ว่าคนด่าคนดูถูก คนตำหนิ เกิดมีแบบความตั้งใจแบบคิดได้ กลับเนื้อกลับตัวเปลี่ยนแปลงตนเอง กลายเป็นคนดีแบบเกินความคาดหมายก็ดี เกินความคิดของคนอื่น โอ้ ไม่น่าเชื่อ แต่ก่อนมันบอกโอ้แย่มาก แต่ก่อนมันแบบ อื้อหือ ขี้เกียจมาก แต่ก่อนมันแบบไม่ดีแบบ โอ้โห สุดๆ แต่วันนี้มันแบบ โอ้โห แบบหน้ามือเป็นหลังมือ ชนิดเดียวว่าเรายังไม่อยากเชื่อเลย เราจะเป็นคนยังไง หรือเราจะเป็นคนแบบสุดท้าย อะไรก็ไม่เอา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกคนปรารถนาให้ดี ก็ไม่เอา ครูบาอาจารย์พ่อแม่ให้โอกาส ยอมทุกข์ยอมยาก ก็ไม่เอา ไปมาสุดท้ายเป็นอะไร ไม่มีใครที่จะมารับผิดชอบเราได้ตลอดหรอก ไม่มีใครจะให้โอกาสเราได้ตลอด ถ้าเราไม่ดีนี่ เขาก็ไม่ให้เราอยู่ด้วย เขาก็ไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย จะไปไหนก็ไป จะไปชั่ว จะไปเลว จะไปทำอะไรแบบติดคุกติดตารางตกนรก เขาก็ต้องยอม เขาก็ต้องปล่อยวาง เขาก็ต้องยอมแบบ คือมันทำอะไรไม่ได้ ช่วยแล้วก็ช่วย พยายามแล้วก็พยายามแต่ว่าเราไม่เอาเองไปมาเราก็เลยได้รับผลแห่งกรรม ที่เราไม่ยอมแก้ไขตนเองเปลี่ยนแปลงตนเองอันนี้จำไว้เลยนะลูกหลาน เราเนี่ยยังโชคดี มีพ่อแม่มีครูบาอาจารย์มีคนเป็นห่วง เรายังโชคดีที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้โอกาส แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราผิดพลาด แล้วก็ยังให้กำลังใจ แล้วก็มีความหวังกับพวกเรา แต่ถ้าพวกเรายังไม่แก้ไข ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่ปรับปรุงพวกเราก็เตรียมตัวเลย เตรียมตัวที่จะไปเป็นคนลำบากเตรียมตัวที่จะไปรับปัญหาเตรียมตัวที่จะแบบจะเป็น อะไรที่เราจะต้อง ได้รับผล ในสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์มีเวลาสั้นๆก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ขออนุโมทนาพระคุณเจ้าคุณยาย ตลอดทางลูกหลานนักเรียน ขอพวกเราได้อดทนนะมาที่นี่มันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนที่บ้าน หรือว่าไม่ได้มีความสนุกสนานเหมือนที่อื่น เพราะว่าเรามาวัด เรามาเพื่อขัดเกลา เรามาเพื่ออดทน ทีนี้เราก็จะวัดกันละ ว่าใครจะมีความอดทนใครจะมีความเข้มแข็ง ใครที่ว่าแน่ๆลองดูว่าเรามันแน่จริงไหมในเรื่องความดีนี่มันมีความอดทนจริงไหมในการที่จะ ต่อสู้กับความทุกข์อย่าแน่แต่ในทางไม่ดีอย่าเก่งแต่ในทางที่ไม่ถูก ให้เรามาวัดกันที่ความดีมาวัดกันที่สิ่งที่จะมีคุณค่า แล้วเราก็จะได้คุณค่าแล้วเราก็จะได้ความดีวัดเหล่านี้ก็จะนำเราไปสู่ความเจริญขอความเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ